เรียบร้อย แตกนอกครับ <laughs> โอ้โห สภาพข้างใน ถ้าไว้นานๆนี่มันจะเป็นสนิมไหมเนี่ย ดูดิดูตรงดุมดิ ต้องล้างบ้างแล้ว ไม่ค่อยได้ล้างครับล้างแต่ข้างนอก เกลียวก็ยังดีอยู่นะ บ่ายังดีอยู่ครับ อันนี้เหมือนจะไม่แน่นนะครับดู มันไม่ชิดอ่ะ เนี่ยถ้าถ้ามันชิดมันจะเป็นแบบนี้ ฝาครอบนี้สวยมากครับเนี่ย ไม่ค่อยมีตำหนินะ ข้างหลังไม่มีเลยข้างหน้ามีนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เจออะไรนะครับ สรุปว่า รั่วรอยต่อนะครับมันรั่วข้างๆไม่มีไม่มีอะไร นะครับ ยางนี้ผมใช้เป็นปี ไหนวะ สองพันสิบเก้านะ เฮ้ยไม่ใช่ดิสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไม่ใช่สองพันยี่สิบสองนะครับตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ดยางนี้ ปีเดียวครับ แต่ดอกตัวนี้เริ่มหมดแล้วครับดอกดอกไปเร็วมากไม่รู้ทำไมมันหมดเร็วนะครับ เริ่มไปแล้วมันกินนะครับต้องสลับยาง วันนี้ก็ล้างรถมาอีกแล้ว <laughs> ล้างจนที่บ้านบ่นอะ แต่ก็ล้างแค่หัวนะวันนี้กระบะไม่ได้ล้างครับ เพราะว่า เอาแต่หัวไปก่อนกระบะมันยังไม่ขี้เหร่มากอ่ะคือมันยังพอดูได้ครับดูเห็นไหม แค่มันมีคราบอะไร แต่หัวเราก็เลี่ยมเลยครับ เอาเว็บ เนี่ยยางตัวเนี้ย <coughs> ดีสโตนผมว่า ใช้ดีสุดแล้วนะตั้งแต่ใช้มา อันนี้คือจากที่ใช้มาเป็น เป็นดีสโตนแล้วก็ไซมิด นะครับ ไซมิด ตัวเนี้ยดีดีมากมันไม่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยฉีกกับยาง เส้นเส้นก็ไม่แพงนะ เฮ้ย โดนอะไรครับเนี่ย น่าจะโดนพวกลูกลังอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ย ไม่ใช่หินหรอก เพราะว่าผมผมขนหินผมขนแค่เที่ยวเดียวเอง มันไม่ถลอกขนาดนี้หรอก แล้วเป็นรถตักด้วย รถตักมันไม่โดนข้างครับ ถ้าเป็นแมคโครอะโดนข้าง น่าจะเป็นพวกดินพวกนี้แหละเนี่ย เนี่ย สภาพ <laughs> พอดูได้ครับ ไม่ถือก็สวย ตอนนี้แบบเสื้อก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใครอยากได้เดี๋ยวจะแจ้งราคาในเฟซนะครับ จะแจ้งราคา ผมก็ต้องมีค่าจองด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีผมไม่มีงบทำนะครับ ต้องมีค่าจองเสื้อประมาณสองร้อยบาทนะครับ เพราะว่า คือ คือไม่ใช่ว่าจองแล้วได้เลยนะ ก็ต้องรออีกอะ รออีกประมาณ ไม่ถึงเดือนหรอกครับ แล้วก็พอเสื้อเสร็จปุ๊บผมก็จะส่งให้แล้วค่อยจ่ายเงินเต็มเต็มตอนที่เสื้อเสร็จครับ <coughs> ผมไม่มีงบทำไง ผมก็เลย ต้องมีค่าจอง แต่ถ้าคนอื่นเขาก็ จะมีเออทำเสร็จค่อยจ่าย แต่นี้ผมต้องมีแบบเหมือนค่ามัดจำไว้ก่อนครับ <coughs> ค่ามัดจำก็ สองร้อยครับ ประมาณสองร้อยเดี๋ยวผมจะแจ้ง เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกที ตอนตอนที่เขาเอาแบบลงเสื้อนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้แบบลงเสื้อนะครับ แบบมันอยู่ข้างนอกอยู่ ต้องรอมันลงเสื้อก่อน ให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนอะคือ เราค่อยชี้แจงนะครับว่า มีค่ามัดจำแล้วก็ต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ จองยังไงไซส์ ถ้าจองแล้ว ถ้ายังไม่ทำสามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้าทำแล้ว เปลี่ยนไม่ได้นะครับ <coughs> ก็ถ้าใคร คือเอาง่ายๆอ่ะ เอาง่ายๆ ต้องมัดจำก่อนครับ เหมือนเราซื้อรถนี่แหละ มัดจำปุ๊บ พอเสร็จ เราก็จ่าย แล้วเราก็จะส่งให้ นี่ครับ ประมาณนี้ ดูว่า เอ้ย คาบุกิเรามันลายหมดเลยเว้ย เนี่ย เห็นแต่ละลายอย่างเงี้ย เอาไปขัด ขัดสี ขัดปุ๊บเงาเหมือนเดิมครับ เนี่ย ตัวนี้เหมือนกันนี่นะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีรอย เอาไปขัดสีครับ ขัดแลกเกอร์ออก มันจะเงาเลย เนี่ย เจ๋วเลยครับ วิ่งได้หนึ่งวันนะ รั่ว รั่วตั้งแต่เมื่อวานก่อน ผมมาเติมลมปุ๊บ พอเมื่อวานผมก็วิ่งเต็มวันเลย ปุ๊บ <laughs> ได้เฉย วิ่งได้ครับ แต่พอมาตอนเย็นประมาณ ตอนเย็นมันจะเหลือประมาณสามเที่ยวอะถึงจะเสร็จ แต่ผมรั่วก่อนนะ มันหมดลมก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันเลยนะครับ โหย รถรอรถรอ โอ้สุดจัด ปลายยางเสร็จแล้วครับเราก็ทำงานกันต่อ <laughs> พี่เบน สุดจัด วิ่งเหลือทีมงานเดียวแล้วอะตอนเนี้ยคือวิ่งสบายมาก ไม่ต้องรถเยอะครับ รถน้อย วันนี้แมคโครน่าจะตักคันเดียวครับ เออจะร้องไห้ในใจตรงนี้ก็เทหมดละ สุดจัด มาแล้วครับ พี่เหิน เหินฟ้า วันนี้ใครขับแมคโคร อยู่ตรงนี้เขาก็เทหมดแล้วนะครับไม่เหลือที่ไว้ให้เราเท อันนี้สิบล้อเทนะครับ ถ้าเราได้เทตรงเนี้ยโอ้โหดูอะ สุดจัดเลยแบบสบายมาก นี่เขาน่าจะแบบสต็อกดินอะไรอย่างนี้นะครับ ทางที่วิ่งก็สะดวกสบายครับ ไม่ทางทางไม่ขี้เหร่นะทางค่อนข้างที่จะสวยเป็นคอนกรีตลาดยางตลอดครับ เนี่ยตามจริงตรงเนี้ยน่าจะน่าน่าเทมากเลยกันแบบคอนกรีตมันเวลาฝนตกหนักๆปุ๊บดินมันสไลด์ครับกันเอาไว้ เต็นท์เราก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เต็นท์เรา วันนี้ตักคันเดียว น่าจะทันอยู่นะ คันเดียว โอ้ นี่ทำไมคันนี้ไม่วิ่งครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอตัวขับรถทำงานเอาครับโอ้โห เอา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 